เดี๋ยว calm down calm down นั่งดีโทนี่นั่งดี เสียง รถด่วนขบวนสุดท้าย แววดังฟังแล้วใจหาย หัวใจ น้องนี้แทบขาด โทนี่ อย่าเพิ่งสวดลวดลูก เดี๋ยวมีแบ่ง สวัสดีนะคะทุกคน อ่ะกำลัง แบ่งขนมให้พวกเจ้าปีศาจน้อยเนี่ยอยากกินข้าวพองตัด รสครีมนมธัญพืช ไปหาซื้อร้านโชห่วยก็ ไม่มี แต่รู้แล้วนะว่าจะซื้อที่ไหนนะ สามารถซื้อได้ใน แอปออนไลน์นะคะ มีหมดแอปสีส้ม แอปสีส้ม สีม่วง สีดำ เดี๋ยวรอช่วง โปรส่งฟรีก่อน <laughs> จะซื้อมาเยอะๆ ราคาก็ไม่ได้แพงก็เท่าแถวบ้านนี่แหละ แต่ว่าจะมีค่าส่งไงถ้าซื้อออนไลน์ แต่ถ้าเราซื้อ หลายๆแพ็คแล้วเราก็ ใช้โปรส่งฟรีนะเราจะคุ้มนะคะ เราไม่ต้องออกค่าส่งเนาะ อืมรู้ละรู้ละไม่ต้องไปตามหาตามร้านโชห่วย จริงๆร้านโชห่วยในตลาดน่ะ ตลาดเทศบาลสองอ่ะน่าจะมีอยู่ แต่เขาเป็นร้านขายส่งเนาะ ทีมก็จะหมดนะคะ เพราะว่าร้านโชห่วย เล็กๆน้อยๆเขาก็จะซื้อไปขาย มีบุญ ตรงนี้กินหรือเปล่า มีบุญมันมีหนวกหูมีบุญ เห็นของกินแล้วมันจะกลายเป็นปีศาจเนี่ยหนูนี่เอาไหมหนูนิด อ่ะเค้กก็กิน ทั้งหมาทั้งแมว อย่าหนูนิดชอบไปรังแกน้องแมมมอสกับแมวเหมียวนะระวังนะ ระวังมันมีจัดการนะหนูนิดนะ อยู่กันอย่างสงบสุขก็ไม่ชอบ ไปไปหมดแล้วลูกโนมอไปอันนี้ไม่ได้กินเลยเห็นไหมหมดละ อ่ากระยาศาสตร์นะ เขาบอกว่าสูตรโบราณ ก็เลยซื้อไปตั้งสิบแพ็คแล้วจะมาใส่บาตรให้พ่อแก่ด้วยนะคะพ่อแก่ชอบกินกระยาศาสตร์ ก็เลยเดี๋ยวกระยาศาสตร์หมดแล้วเดี๋ยวจะสั่งซื้อข้าวพอง ตัด รสครีมนมธัญพืช <laughs> ขนมของโปรด ก็เลยได้อันนี้มา กล้วย เบรกแตกหนูนิดไม่หมดแล้วหนูนิดพอแล้วพอแล้วป่ะ มันเป็นของว่างนะมันไม่ใช่ไปกินเป็นแทนอาหารมื้อหลักนะลูกเดี๋ยวค่อยกินใหม่ป่ะเดี๋ยวค่อยกินเย็นๆเดี๋ยวค่อยกินอีกวันละสามมื้อก็ยังไม่อิ่มไม่พอ กินด้วยกันนะคะกล้วยเบรกแตก กินไหมมีบุญ กินทุกอย่างสากลโลกนี่ ไม่เคยปฏิเสธอาหาร ถ้ามันกินไม่ได้แสดงว่ามันป่วยนะ <laughs> เจ้ามีบุญเนี่ย ป่วยลำไส้อักเสบปางตายกินไม่ได้อยู่ สี่วัน รอดมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ พอพอพอไปมีทำคลิปแป๊บเดียวปะพอ no more no more no more หมดละ หนวกหู ให้กินแล้วก็ไม่เคยอิ่มเคยพอ อ่าคุณผู้ชมให้ดู พอดีนึกได้ว่ามีโถแก้วสวยๆอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นโถ ไวน์นะ ก็เลยเอามาเนี่ย ใส่นี่นะ หอยเชอรี่สีทองคุณผู้ชม สวยงามอลังการไหม อายุเข้าประมาณสามเดือนกว่าๆนะคะ มีบุญ ไม่ได้กินสักตัวไม่ต้องไม่ต้องวุ่นวายกันไม่ได้กินหมามีไม่อนุญาตไป พอละเดี๋ยวทำคลิปแป๊บหนึ่ง ก็คือเผื่อเราจะเลี้ยงได้ขนาดนี้ตั้งแต่เขาเป็นไข่นะคะ ไข่เดี๋ยวเอาไข่มาให้อืมไข่หอยเชอรี่ แล้วเชอรี่ธรรมดาหรือเชอรี่สีทองก็จะเป็นลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะถ้าภูใหญ่ขนาดนี้ก็เป็นพันนะคะ เลี้ยงตั้งแต่เขาวางไข่แบบนี้มา แล้วเราก็ไปแซะไข่จากบ่อ บ่อที่เราเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นะนะ แต่เราก็ต้องปล่อยให้เขาแห้งๆก่อนนะ ความชื้นแห้งๆแบบนี้ ให้ความชื้นให้เมือกอะไรระเหยไปก่อนสักสองสามวัน ค่อยไปแซะมาแล้วก็ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการนะ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงเป็นแบบสัตว์เลี้ยงสวยงามแบบนี้ หรือจะเลี้ยงไว้ศึกษาวงจรชีวิตของหอย ซึ่งเป็น สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะเป็นสัตว์น้ำจืด อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์เชอรี่สีทองนะคะ ก็คือเขาจะทองตั้งแต่เปลือกจนถึงเนื้อข้างในนะคะ ก็ใส่พืชน้ำลงไปนี่เรามีแหนดอกกุหลาบนะคะตกแต่งเพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นอาหารของหอยด้วยเห็นไหมเขาเริ่มเกาะอยู่นี่ เป็นที่หลบซ่อนที่อยู่อาศัยของเขาแล้วก็เป็นอาหารเขาด้วยนะคะ ถ้ารอบๆที่เหลือเนี่ยไม่มีอาหารเหลืออยู่เลยเขาก็จะกินแหนดอกกุหลาบนี่เนาะ ถ้ามีแหนแดงก็มาใส่สักหน่อยเราก็จะเพิ่ม ไข่ผำลงไปด้วยนะคะ ก็เลี้ยงแบบนี้เป็นสัตว์สวยงาม ต่อไปในสาธิตสาธิตวิธี เพาะอนุบาลไข่หอยนะคะ อ่า เดี๋ยวใส่ไข่ผำลงไปก่อนนะ นี่ อันนี้เป็นอาหารของหอยนะคะ superfood นะ ไป